หามาให้แล้วนะที่ดินสวนผึ้งสวยขนาดนี้เลยนะแต่ราคาโคตรเด็กๆเลยนะที่ดินสวนผึ้งผ่อนได้สดได้นะผ่อนได้ตั้ง36งวดไฟฟ้าก็มีประปาก็มีบรรยากาศอย่างนี้เลยนะหุบเขาเต็มไปหมดเลยบอกก่อนเลยนะราคาเริ่มต้นเลยนะ179ตารางวาแค่700,000กว่าบาทเอ้ยมันมีจริงๆนะ179ตารางวาแค่700,000กว่าบาทเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยหรือจะผ่อนก็ได้อ้าวอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงระทึกใจขนาดนี้ตามผมบอยสิทธิราชไปคุยกับน้องชายใจดีได้เลยอ้าวตามมาเดี๋ยวพาไปคุยเอ๊ะมันมีจริงไหมมันเป็นยังไงบ้างอ้าวตามมาครับ มาแล้วกันนี่ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนที่จะไปคุยกับน้องชายใจดีนะนี่ข้างหน้าเป็นถนนเมนๆเลยนะครับออกไปจากเรียกว่าโครงการของเรานะถนนคอนกรีตอยู่ในหน้าบ้านท่านเลยอ้าวกว้างๆเลยนะครับถนนคอนกรีตอย่างนี้เลยแล้วบอกไปแล้วนะสดก็ได้ผ่อนก็ได้อยู่สวนผึ้งราชบุรีท่านผู้ชมอยู่สวนผึ้งราชบุรีไม่ไกลกรุงเทพหรอกแล้วก็ที่สำคัญนะน้ำมันไม่ท่วมสำคัญกว่านั้นอีกจะสดก็ได้จะผ่อนก็ได้แล้วลึกเขาเรียกว่าระทึกยิ่งกว่านั้นอีกนะครับถ้า1ปีดอกเบี้ยนี่โอ้โหแทบไม่มีเลยมั้งเดี๋ยวต้องไปคุยกันนะซื้อสั้นๆนะต้องไปคุยรายละเอียดกันนะครับหัวใจรัวๆหน่อย300กว่าคนแล้วนะสวยไหมท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยราชบุรีนี่ผมว่าโอ้โหตอนแรกว่ากะว่ามันจะไม่มีถูกๆอย่างนี้ไหมมันมีมาได้นะครับหลุดมาได้ยังไงไม่รู้บางคนบอก170กว่าตารางวาน้อยไปบ้านฉันเนี่ยคนเยอะจะเอาเกือบไร่ก็มีเกือบไร่ก็มีหรือจะเอาหลายๆแปลงติดกันก็เดี๋ยวเขาลดราคาให้ขอบคุณท่านผู้ชมมากสวยไหมท่านผู้ชมบรรยากาศสวนผึ้งนี่ผมว่าโอ้โหขั้นเทพเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปคุยกับน้องชายใจดีละใครพร้อมตามผมบอยสิทธิราชมาพร้อมฝากพิมพ์พร้อมหน่อยแล้วกันนะครับกดหัวใจก่อนรัวๆก่อนกดไลค์กดรัวมาก่อนแล้วกันไปเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปคุยกันด้วยมันเป็นยังไงมันมีจริงไหมว่าที่ดินสวนผึ้งเนี่ยผ่อนได้ถูกๆขนาดนี้ตามมาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห บรรยากาศเขาสวยเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวก่อนนะโอ้โหหลายคนบอกอยากจะไปชมมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากเอ๊ะน้องอะไรนะหน้าตาคุ้นๆกันเนี่ย
ณชนนท์ครับผม
โอ้ยหวัดดีน้องณัชนนท์
สวัสดีครับ
แสดงว่าเราอยู่ราชบุรีแน่เลย
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ที่ไหนของราชบุรีแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนผึ้งครับเป็นช่วงจังหวะที่เราสามารถเห็นวิวเขาได้โดยล้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
สวนผึ้ง
ครับผม
ราชบุรี
ครับ
มันมีจริงเหรอที่เป็นโฉนดคุดแดง
มีครับคือที่สวนผึ้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประมาณ 50% นะครับจะไม่ใช่เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับโฉนดจะมีน้อยมากแต่ว่าแปลงที่เราขายเนี่ยเป็นโฉนดลูกค้าสามารถขอดูได้นะครับผม ครับ
รู้ละโยอยู่สวนผึ้งราชบุรีพี่ถามหน่อยแปลงมันสดได้ผ่อนได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ อันนี้ให้พิเศษเลยนะพี่บอยปกติแล้วเนี่ย179 ตารางวาราคาของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 850,000แต่ตอนเนี้ยผมให้พิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่ดูจากพี่บอยเนี่ยเพียงแค่ 790,000 บาทเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยว stop ไปก่อนท่านผู้ชมน้องณัชนนท์ stop ไปก่อน
ครับ
ฟังไม่ผิดใช่ไหมว่าที่ดินของเราเนี่ยอยู่สวนผึ้งราชบุรีแปลงเล็กสุดของเราเนี่ยมีไฟฟ้าผ่านไหม
ครับ ครับ มีครับไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเลยนะครับผม
เดี๋ยว ขอเช็คแป๊บหนึ่ง
ครับ
ไฟฟ้ามีหน้าที่หน้าแปลงเลย
ครับ
ประปาล่ะ
น้ำประปาที่นี่มีผ่านหน้าแปลงแล้วก็ที่สำคัญเป็นน้ำประปาภูมิภาคที่เราทำเข้ามาให้นะครับ
อ้าวไฟฟ้ามีประปามีเป็นภูมิภาคทั้งไฟฟ้าทั้งประปาเลย
ครับ ครับ
แล้วถนนหน้าที่เราล่ะเป็นถนนอะไร
ถนนหน้าที่เนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตซึ่งเราเว้นรัศมีเอาไว้ให้เนี่ยอยู่ที่ 8 เมตรนะครับ
โอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นคือโครงการเราเนี่ยต้องบอกว่าเราทำถึง 179 ตารางวาแล้วครับโปรโมชั่นตอนนี้ 790,000 แต่เราทำถึงเรื่องของถนนกว้างและถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็มีน้ำประปาภูมิภาคให้ไฟฟ้ามีผ่านที่หน้าแปลงแล้วครับ
พูดง่ายๆแปลไทยเป็นไทยคือเนี่ยมีไฟฟ้าให้นะ
ครับ
มีประปาภูมิภาคให้นะ
ครับ
มีถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่ให้นะแล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงให้ด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วแปลงเล็กสุดที่ใช้เงินน้อยที่สุดคือ100
179 ตารางวาครับ
จากเดิมขายเท่าไหร่นะ
850,000ครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
790,000ครับ
เหลือไม่กี่แปลงด้วย
ใช่ครับผม
ใช้เงินจองเยอะไหมนะ
ก็ปกติแล้ววางมัดจำ 10% ของราคาซื้อขายส่วนที่เหลือจ่ายวันโอนที่กรมที่ดินสวนผึ้งครับ
นี่ท่านผู้ชมใครเข้ามานะฝากขอเจาะเขาเรียกนะเคาะจอเคาะใจหน่อยเดี๋ยวจะให้น้องนัชนนท์ในพานี่บอกก่อนนะข้างหลังมีบ่อน้ำสวยๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับที่ตรงด้านท้ายของโครงการจะมีบ่อน้ำที่เราขุดเอาไว้แล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ด้วยครับ
โอ้โหบ้านข้างหลังนี่บ้านเพื่อนบ้านสวยมากๆเลยนะนี่น้องนัชนนท์เดี๋ยวพี่ขอตรงนี้นิดนึง
ครับ ครับผม
นี่มองไปไกลๆอ่ะ
ครับ
มันมีบ้านสีขาวอ่ะ
ครับผม
เพื่อนบ้านหรือเปล่า
เพื่อนบ้านครับเป็นบ้านของลูกค้าครับเขาสร้างไว้เป็นบ้านพักตากอากาศแต่ว่าเขาก็มาค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยโครงการเราจะติดถนนเส้นเมนหลักของสวนผึ้งนะครับแล้วก็เข้ามาก็จะเห็นเป็นบ้านพักตากอากาศหลายหลังเลยจนมาถึงที่ด้านในเนี่ยครับที่เรามีขายอยู่หลายแปลง
โอ้โห พี่ถามก่อนไอ้สวนผึ้งเนี่ยมันไกลเหลือเกินคือไม่ใช่ไกลพื้นที่มันกว้าง
ครับ ครับ ครับผม
สวนผึ้งราชบุรี
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวสวนผึ้งนี่ไม่เป็นรองใครเลยนะ
ครับ มีเยอะมากครับยิ่งตอนนี้ครับมีคนที่มากางเต็นท์หรือว่าคนที่ชอบผจญภัยเนี่ยก็จะไปที่เขากระโจมไป adventure กันอะไรกันอย่างเงี้ยครับผมครับ
แล้วของเราบางคนเนี่ยเขาอยากจับพิกัดจังเลยเนี่ยไอ้ที่ดินเงินผ่อน36งวดเนี่ยสดได้ผ่อนได้เนี่ย179ตารางวาเริ่มต้นแค่
ครับ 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 ครับ
790,000เนี่ย
ครับ
มันอยู่ใกล้กับอะไรบ้างล่ะ
อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสวนผึ้งจับพิกัดมาได้เลยครับห่างกันเนี่ยเพียงแค่5นาทีเท่านั้นแล้วแถวนี้นะครับใกล้กับตลาดชัดป่าหวายด้วยนะครับของกงของกินเนี่ยสามารถหาได้แถวนี้ก็มีโรงเรียนด้วยใครที่ย้ายสำมะโนครัวมาเนี่ยก็มีโรงเรียนไว้รองรับลูกหลานท่าน
สบายเลยอ่ะท่านผู้ชมกดจอเคาะจอเข้าใจมาเรื่อยๆหน่อยเดี๋ยวจะถามให้เรื่อยๆเลยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนี่เดี๋ยวผมจะถามเบอร์น้องก็ให้เตรียมจดนะนี่อย่างนี้มาได้ทุกวันไหมฮะมาชม
ครับ สามารถมาได้ทุกวันครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้มีคนมาช่วยอธิบายที่หน้างานเพราะว่ามันมีหลายแปลงใช่ไหมครับเผื่ออยากรู้รายละเอียดก็แนะนำว่าให้แจ้งนัดล่วงหน้าอย่างน้อย1วันครับ
รู้แล้วล่ะว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนเอ๊ะได้ข่าวว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่พอสมควรเลย
ครับ ครับ100 กว่าเมตรเลยครับที่นี่แล้วก็ของเราเนี่ยไม่ใช่แปลงที่มีน้ำผ่านนะครับด้วยความที่ว่าของเราอะอยู่บนเนินนะครับแล้วก็เวลาที่น้ำมาเนี่ยน้ำก็จะไหลไปตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นคือสบายใจเรื่องของน้ำจะท่วมไหมได้เลยนะครับ
เป็น100 กว่าเมตร สองสามเด้งเลยหนึ่งเนี่ยน้ำของเพื่อนบ้านไม่มีไหลผ่าน
ครับ
สองเนี่ยมันไม่มีน้ำจากแม่น้ำใช่ไหมที่มันจะเอ่อล้นมาแล้วมันค่อนข้างเป็นที่สูงด้วย
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
ท่านผู้ชมนี่สวยไหมถ้าสวยฝากพิมพ์สวยมาหน่อย นี่น้องนชนนท์ก่อนจะเดินพาเที่ยวเนี่ยจะพาไปดูข้างหลังเนี่ยโคตรสวยเลยนะ
ครับ ครับ ครับผม
อยากจะขอเบอร์ซะหน่อยสิว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยคนสนใจเนี่ยจะนัดประชุมจะต่างๆเนี่ยโทรมาเบอร์อะไรนะ
ครับ ได้เลยครับคนที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อได้ที่ 092-263-5563 ครับ
เดี๋ยว พี่ฟังไม่ทันดิเอาช้าๆสักทีละ3ตัวหน่อยสิ
ครับ ครับผมโอเคได้เลยครับก็นะครับผมเบอร์โทรศัพท์092นะครับ263แล้วก็5563ครับ
ท่านผู้ชมเบอร์น้องเขานะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์เลยนะเอา3ตัวแรกก่อนเนาะ
ครับ ครับ
092ใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมพิมพ์ทันพิมพ์มาเลยนี่ช่วยกันพิมพ์หน่อย ใครพิมพ์มานี่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญใครมีหนี้นี่พิมพ์มานี่ขอให้เกิดปาฏิหาริย์หนี้ลดหนี้จางหมดหนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็มีโชคมีลาภเลย3ตัวแรกของน้องเขานะ092ท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อย092แล้วก็263อ้าว092แล้วก็263แล้วก็5563โอ้ยเลขสวยเลยโทรมาได้ตลอดเลยเนาะ มาได้ทุกวันเลยใช่ไหม
ได้ครับ ได้ตลอดเลยครับทุกวันเลย
092 263 5563เนี่ยทีนี้พี่ถามต่อรู้แล้วว่าสวนผึ้งราชบุรีใกล้ๆโรงพยาบาลสวนผึ้งไม่ไกลมาก
ครับ ครับ
แล้วของกินของใช้นี่มันไกลไหมล่ะ
ก็ของกินของใช้อะครับก็จะอยู่โซนละแวกโรงพยาบาลสวนผึ้งเลยครับเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นตลาดชัดป่าหวายครับก็สามารถหาของทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่นั่นเลยนะครับหรือว่าใครที่ชอบทำเกษตรนะครับก็ตรงแยกชัดป่าหวายครับมันจะมีร้านเกษตรคลังใหญ่เลยของถูกด้วยนะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลย
อ่ะพี่ถามก่อนรู้แล้วของกินมีโรงพยาบาลก็5
ครับ
กิโล
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยมันไกลแค่ไหนกันนะ
ครับ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพมาจนถึงสวนผึ้งอ่ะน่าจะประมาณราวๆสัก3 ชั่วโมงได้โดยประมาณครับก็ประมาณ140
เกือบ
กิโลเมตรอะครับ
ประมาณนะ140 กิโลอยู่ที่บ้านใครใกล้บ้านใครไกลแต่ถ้าอยากรู้ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะจับพิกัดใกล้ๆโรงพยาบาลสวนผึ้งราชบุรี
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
179 ตารางวาสดได้ผ่อนได้สดแค่
ครับ
790,000 บาทเท่านั้นเอาโฉนดไปนอนกอดได้เลยวางมัดจำ
ครับผม
10% ใช่ไหม
ใช่ครับผม
หรือจะผ่อนก็ได้เอ๊ะผ่อนนี้พี่จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้บอกพี่มาพี่ลืมหมดละผ่อนเงื่อนไขยังไงนะ
ครับ ครับ ครับผม ก็เงื่อนไขเอาแบบ ง่ายๆเลยสมมุติว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะแบ่งชำระนะครับเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยเราไม่คิดดอกเบี้ยเลยสักบาทหนึ่งนะครับแล้วก็ยังฟรีค่าโอนให้ด้วยแต่ถ้าเกิดลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากเก็บเงินสดไว้ค่อยๆทยอยจ่ายนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะประมาณราวๆสัก36งวดหรือว่า3ปีก็ได้ถ้าแบบเนี้ยเราก็จะมีคิดดอกเบี้ยการวางเงินดาวน์เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าวางเงินดาวน์50,000 บาทได้ก็โอเคครับแต่สมมติว่าถ้าเกิดวางได้มากกว่านั้นการผ่อนจ่ายรายเดือนมันก็จะถูกลง
ก็ให้มาคุยกันง่ายๆเอ๊ะอย่างนี้คนจะผ่อนนะผมพี่ถามผ่อนก่อนผ่อนเนี่ยนะเช็ค statement เช็คเครดิตบูโรเช็คประวัติทางการเงินไหมเนี่ย
ใช่ครับ ครับ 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 ไม่ครับคือเราขอเช็คอย่างเดียวครับคนที่ผ่อนเนี่ยเป็นคนไทยอย่างเงี้ยครับมาสามารถผ่อนได้เลยเพราะว่าเวลาที่ผ่อนจบเนี่ยเราจะได้โอนเป็นชื่อคุณไปเลยครับผม
มีการทำสัญญาไหม
มีครับมีทำสัญญาให้แล้วก็มีโฉนดให้ดูนะครับว่าโอเคคุณได้ทำสัญญากับเจ้าของตัวจริงคุณไม่ได้ผ่อนทิปกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นของคนที่ให้ผ่อนจริงๆครับ
พี่ถามหน่อยผ่อนกับใครเนี่ย
ผ่อนกับเจ้าของโดยตรงเลยครับผ่อนกับทางโครงการครับ
ผ่อนกับทางโครงการโดยตรงเลย
ใช่ครับ
มีการทำสัญญาแล้วก็มั่นใจได้ว่าไม่โกง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่รู้จะโกงไปทำไม โกงไปเสียชื่อเสียงตายหมด
ใช่ครับ
และอย่างหนึ่งมันมีการทำสัญญากัน
ครับผม
อ้าวเอ๊ะเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงพี่เดินมาเรื่อยๆเนี่ยเอ๊ะบางเห็นบางแปลงมันมีรั้วบางแปลงมันไม่มีรั้วมันเลือกยังไงได้บ้าง
ครับ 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 โอเค คืออย่างนี้ครับ เราจะมีแนวเขตอยู่เห็นท่อ PVC อันใหญ่ๆไหมครับ ท่อ PVC อันใหญ่ตัวนั้นอ่ะ เราเอาครอบหลักเขตไว้ป้องกันตัวหลักเขตมันเหมือนกับว่าเวลาที่มีมาถากหญ้าอะไรเงี้ยแล้วมันกระเด็นหายใช่ไหมครับ เราก็เอาให้ชัดไปเลยว่ามันอยู่ตรงด้านนี้แหละ แล้วเราก็จะล้อมเขตบริเวณรอบด้านหน้าจะได้รู้ว่าอ๋อไหลทางมันถึงตรงด้านนี้ ส่วนที่ซอยด้านข้างแปลงเนี่ยเผื่อลูกค้าบางคนอยากได้แปลงใหญ่ขยายมากกว่า179ตารางวาอะไรเงี้ยครับผม
ก็พูดง่ายๆมาเลือกเถอะมาเลือกมาชมกันนะ
ใช่ครับผม ครับ
นี่น้องรัชนนท์บางแปลงเนี่ยนะมีต้นไม้ให้บางแปลงเป็นที่โล่งบางแปลงขุดบ่อ
ครับ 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 ครับผม ครับ
ให้เข้ามาเลือกเถอะ
ใช่ครับ
ไอ้เบอร์เดิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับเบอร์เดิมเลยครับผม
สวนผึ้งราชบุรี
ครับ
สดได้ผ่อนได้179ตารางวา
ครับ
790,000ราคาเดิม
ครับผม
ไอ้เบอร์นี้ใช่ไหมเบอร์เดิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
092 263 5563
ใช่ครับ
อ้าวนี่หลายคนก็ถามเอ๊ะสองคนนี้มาเจอกันได้ยังไงนี่เจอกันมานานแล้วแล้วก็รับประกันได้เลยนะน้องณัชนนท์นี่ชัวร์เลยนะบอกว่าซื้อขายจริงก็คือจริงตรงปกไม่จกตาขอให้มาชมกันได้เลยแล้วการโกงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่รู้จะโกงไปทำไมอะนะเอ๊ะพี่ถามนิดนึงที่ของเราเนี่ยต้องถมอีกไหมเนี่ย
ครับ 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 ที่ของเราไม่จำเป็นต้องถมเพราะจริงๆแล้วอ่ะคือมันเป็นพื้นที่ที่สูงอยู่แล้วแล้วก็สูงกว่าเส้นถนนด้านในหมู่บ้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นคือเราไม่ต้องถมก็ได้ครับเราก็คือสร้างบ้านได้เลยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรับวิวรับลมนะครับอยากจะทำสูงขึ้นมาก็แล้วแต่เลยครับ
ก็แล้วแต่เอาง่ายๆว่าใครจะปลูกบ้านสวยๆเนี่ยนะถมสักนิดนึงเพื่อให้บ้านเนี่ยมันสูงเด่นเป็นสง่า
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็รับลมโชยเต็มๆเลย
ครับผม
ลมแถวนี้ดีไหมเนี่ยสวนผึ้ง
ลมแถวนี้มีโยกอยู่ตลอดทั้งวันเลยครับไปเรื่อยๆครับเป็นจังหวะครับ
เอ๊ะ
ครับ
พูดถึงลมนี่พี่มองไปข้างหลังนี่ภูเขาทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับตัวนั้นเป็นภูเขาเป็นเทือกเขาตะนาวศรีครับผม
เทือกเขาตะนาวศรี
ใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
สวนผึ้งราชบุรีนี่ของเราเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวดังๆมันมีอะไรบ้าง
ครับ ก็มีพวกเวเนโตแล้วก็มีซินเนอรี่นะครับแล้วก็มีร้านอาหารพวกโอริว่ามีครัวม่อนไข่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้โห
เส้นถนนนะครับหมายเลข3หมายเลข4หรือว่าจะเป็นดอนตะโกบนตะโกล่างเนี่ยวิวสวยมาก
เอาง่ายๆว่าพูดไปเนี่ย1 ชั่วโมงก็ไม่หมดหรอกเพราะแหล่งท่องเที่ยวราชบุรีสวนผึ้งเนี่ยมันเยอะที่สุดเลยเยอะมากมายเลย
ครับ
แล้วราชบุรีที่น้องณัชนนท์บอกเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีโฉนด
ครับ ก็ถ้าเกิดว่าในสวนผึ้งนะครับในเขตของสวนผึ้งเนี่ยโฉนดเนี่ยมันจะมีไม่ถึง 50%นะครับเพราะฉะนั้นคือบางอันก็จะเป็นพวกหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3นส3กสปกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแล้วแต่ว่าลูกค้าท่านใดรับได้แบบไหนเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเราคุ้มกับเงินที่เราลงทุนได้เนี่ยถือว่าโอเคแต่ที่ดินแปลงเนี่ยมันคือตัวเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเลยเพราะฉะนั้นคือสบายใจได้ครับ
ของเรา โฉนด 100%
ใช่ครับ
ถ้าซื้อสดก็เอาโฉนดกลับบ้านได้เลย
ใช่ครับ
ไปโอนกันที่สำนักงานที่ดินตรงๆเลย
5 นาทีพี่ถึงเลย
ใกล้ๆเลยแต่ถ้าซื้อผ่อนก็เอาโฉนดไปดูก่อน
ใกล้ๆเลย อ่าใช่ใช่ครับ
ให้เห็นก่อนเลยมันมีนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ของเถื่อนไม่ใช่ของปลอมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้พี่ถามหน่อยเมื่อกี้น้องนัชนนท์บอกว่าที่ของเราเนี่ย179ตารางวาแค่
ครับ ครับผม
790,000 สดได้ผ่อนได้แล้วบอกหลุดปากมาว่าประปาเนี่ยเป็นภูมิภาคซะด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
ไฟฟ้าส่วนใหญ่มันมีภูมิภาคอยู่แล้วใช่ไหม แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่าประปามันภูมิภาคจริง
ใช่ครับ อ๋อโอเคตรงนี้เลยครับขออนุญาตนะพี่ตรงด้านนี้เลย
ๆ อะไรเหรอ
นี่เลยครับ
อ๋อ
นี่เลยไอ้หัวแดงๆตัวนี้เลยครับผม
มันคืออะไรอ่ะ
ตัวเนี้ยมันคือเป็นท่อหลักของน้ำประปาภูมิภาคสมมุติว่าเวลาที่ในเนี้ยมันเกิดไฟไหม้ใช่ไหมครับทางเขาก็มาเสียบตรงด้านนี้แล้วก็ฉีดดับเพลิงได้เลยได้ประมาณนี้ ครับผม
ก็แปลง่ายๆเลยว่าของเราตรงนี้นะเป็นประปาภูมิภาค
ครับ ใช่ครับ
ใครมาอยู่นี่ปุ๊บบิลค่าน้ำค่าไฟไปเก็บที่บ้านได้เลย
ใช่ครับถูกต้องครับผม
สบายใจตรงนี้ได้เลยโอ้โหคุ้มค่ามากนะแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ถามหน่อย
ใช่ครับผม ครับ ครับ
สัญญาณมือถือเป็นไงบ้าง
สัญญาณมือถือดีเลยครับผมณขณะที่อยู่เนี่ยสามารถโทรติดต่อกับเพื่อนฝูงได้ตลอดเวลาเลยครับผม
โอ้โหบรรยากาศสวยๆอย่างนี้
ครับ
นี่รู้แล้วน้ำไม่ท่วมรู้แล้วว่าไม่ไกลตลาดไม่ไกลโรงพยาบาลรู้แล้วว่าถนนก็เป็นคอนกรีตให้รู้แล้วว่าชุมชนเพื่อนบ้านเนี่ยโอ้โหรอบด้านรอบทิศรอบทางเลยแล้วอย่างเงี้ยพี่ถามหน่อยถ้าเกิดบางคนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อยากจะแบบมาไม่ทันนะเพราะมันมีไม่กี่แปลงอ่ะ
ครับผม
โอนจองเลยได้ไหมเนี่ย
สามารถโอนจองได้แต่ว่าลูกค้าจะไม่ได้เห็นสภาพว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ตรงที่ดินเนี่ยแปลงเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นแบบไหนซึ่งไม่ผิดนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยผมแนะนำว่าให้รีบเดินทางมาดูดีกว่าจะได้เลือกแปลงที่เราถูกใจเพราะว่าเวลาที่เรายืนอยู่ในที่ดินตนเองอ่ะมันเหมือนกับว่าเราเตรียมตัวที่จะปลูกสร้างบ้านแล้วและเรามั่นใจว่าที่ดินผืนเนี่ยเราชอบแน่
แต่ถ้าใครมั่นใจว่าตรงปกจริงไม่จกตาจริงเชื่อใจน้องณัชนนท์จะโอนมาจำก่อนแล้วแต่เธอ
ๆครับ ครับผม ครับผม
แต่เราไม่โกงหรอกแต่อยากให้มาดูจะได้รู้ว่าเส้นทางมันมาเนี่ยมันใกล้มันไกลยังไง
ครับ ครับ ครับ
มันลำบากลำบนแค่ไหน
ครับผมและเผื่อลูกค้าไม่ได้อยากได้แค่179ตารางวาคือเรามีแปลงที่ดินอ่ะสามารถซื้อได้ถึง358ตารางวาอย่างเงี้ยก็ซื้อรวมกันไปเลยครับผม
บางคน อย่างง่ายสุดมาดูก่อนดีกว่า
ครับ
แล้วนี่ไหนน้องณัชนนท์บอกว่าข้างหลังเนี่ยมันมีเขาเรียกทำทรงทำสวนต้นมนต้นไม้มีจริงเหรอ
ครับ ครับ นี่เลยครับผมเนี่ยด้านหลังเนี่ยสี่แปลงเนี่ยเราจะทำสวนเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวพี่ขอนิดนึง
ครับ ครับ
เสาไฟเนี่ยน้องณัชนนท์
ครับผม
มันมีอะไรกลมๆอยู่ข้างบนเสาไฟอ่ะ
อ๋ออันนั้นคือเป็นไฟสว่างโซลาร์เซลล์ครับเป็นไฟส่องทางครับผม
เอาไว้ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนกับว่าเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับมันก็จะมีไฟเปิดเองอัตโนมัติที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เอาง่ายๆว่ากลางคืนเนี่ยไฟสว่าง
ครับผม
ทางเราก็สะดวก
ครับ
น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก
ครับ
อยู่ได้อย่างปลอดภัย
ครับผม
และเพื่อนบ้านเป็นยังไงบ้างที่สวนผึ้งราชบุรี
เพื่อนบ้านแถวนี้ดีนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะของเราอ่ะมันเป็นโครงการที่ติดกับเส้นถนนหลักนะครับข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีพวกกิจการร้านค้าออกไปเนี่ยก็เจอแล้วนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่รายล้อมเลยครับผม
ที่พี่ถามความหมายคือเปี่ยวไหม
ครับ ไม่เปลี่ยวเลยครับผม
ไม่เปี่ยวเดียวดาย
ไม่เปลี่ยวเลยไม่เปลี่ยวเลยครับ
ท่านผู้ชมนี่ผมเดินมาเดี๋ยวจะพาไปดูบึงน้ำข้างหลังอย่างสวยเลยนะ
ครับ
ทวนนิดนึงเผื่อพูดผิดน้องณัชนนท์เขาจะได้ขัดจังหวะพี่ได้นะ
ครับ
นี่ตอนนี้นะผมบอยสิทธิราชมาอยู่กับน้องณัชนนท์ที่เรียกว่า สวนผึ้งราชบุรีนี่ที่ดินสวยๆเลยโฉนดคุดแดงเล็กสุดเลย 179 ตารางวา ขายแค่เมื่อก่อนแค่ขายนะ850,000วันนี้นะมาหักคอหักขาหักแข้งหักขาหักแขนกันหมดเลย เหลือแค่ 790,000 เท่านั้นอันนี้คือราคาเงินสดนะ สดก็วางแค่ 10%แต่ถ้าต้องการเงินผ่อนเนี่ยมีหลายแบบ เอาง่ายๆสูงสุดถึง 36 งวด36 งวดเลย ถ้าใครอยากผ่อนปีเดียวเนี่ยดอกเบี้ยไม่มี น้องเขาใจดีใจป๋าใจปั้มเขาไม่คิดดอกเบี้ย แต่ถ้าผ่อนเต็มๆพิกัด 36 งวดก็มีการคิดดอกเบี้ยบ้าง สาธารณูปโภคมันก็มีไฟฟ้าภูมิภาค มีประปาภูมิภาคนะแล้วก็มีถนนอย่างนี้ สายอินเทอร์เน็ตไม่ต้องกลัวมีแน่นอนนะเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองเลย มันก็คุ้มค่าอีกหนึ่งแปลงนะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยใครชอบเนี่ยหาเวลาหาโอกาสมานิดนึงมาชมด้วยตัวเองเอ๊ะพี่ถามนิดนึงพี่เห็นท่ออะไรเนี่ยนะนะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับผม
หญ้ามันคุมนิดนึงตัดหญ้าไว้
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับถ้าเนี่ยมันเป็นท่อระบายน้ำครับที่เราทำเอาไว้สองข้างทางเลยเพราะฉะนั้นคือเวลาที่ฝนตกมาอะไรมาเนี่ยมันก็จะลงท่อระบายน้ำแล้วก็ไหลลงไปข้างล่างตรงด้านนู้น
ใช่ แสดงว่าน้ำไม่ไหล
ใช่ครับถูกต้องครับผม
เมื่อกี้นี่โอ้โหคนสนใจพิมพ์มาเต็มเลยนี่ขอเบอร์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 ตกลงขอเบอร์ใครเนี่ย <laughs> ขอเบอร์น้องนัชนนท์หรือขอเบอร์ผมเอาเบอร์น้องนัชนนท์ดีกว่าจะได้โทรมาหาตรงๆตัวเป็นๆเจอเสียงกันตรงๆเลยโทรมาเบอร์อะไรนะครับ
ครับ092-263-5563ครับ
ทันไหมท่านผู้ชมพูดซ้ำให้ก็ได้นี่092นะท่านผู้ชม092แล้วก็263 5563โทรมาได้เลยเนี่ยโทรมาตอนนี้ได้ก็เลยนะเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยรับนะไม่ต้องกลัวนะครับ สบายใจได้ตรงปกแน่นอนนี่ก่อนที่จะเดินไปพี่ถามนิดนึงเนี่ยนะตรงนี้มันเป็นถนนคอนกรีตใช่ไหม แปลงข้างหลังเนี่ยเห็นปลูกต้นไม้ปลูกสวนไว้เยอะเลย
ครับ
ขุดบ่อด้วยนะถามเลยนะ
ครับ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับผม
เกินราคานิดนึงพี่ลืมอีกแล้วตรงนั้น
ก็ถ้าเกิดว่าข้างล่างตรงโซนนี้ใช่ไหมครับมันจะเป็น358ตารางวานะครับราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่1,490,000 บาทครับ
พอแปลงมันใหญ่
ใช่ครับ
มันก็เหมือนเอา179ตารางวาคูณ2เท่า
ครับ
ก็คร่าวๆก็ประมาณเท่าไหร่ล้านกว่า
ล้านกว่าใช่
หรือใคร เรียกว่าใช้เงินน้อยๆก็เอาแค่179ตารางวา 790,000 ก็พอแล้วแต่จะพาไปดูท่านผู้ชมนี่สวนผึ้งโอ้โหอากาศนี่นะมาอยู่ตรงเนี้ยเอ๊ะน้องนัชนนท์เมื่อกี้ดูเขาเรียกว่าอุณหภูมิภายในรถเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ขนาดเนี่ยเวลาเนี้ย
ครับผม
มัน20กว่าๆเอง
20กว่าใช่ครับผมช่วงนี้มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเพราะฉะนั้นคือตอนเนี้ยที่ลาดลีเนี่ยสบายสบายมากเลย
แล้วพี่ถามต่อ
ครับผม ครับ
กลางคืนเนี่ยนะใครซื้อไปเนี่ยเรียกว่ามากางเต็นท์นอนได้ไหม
ครับ ครับ ได้ได้ได้เย็นด้วยขนาดเราอยู่ในบ้านนะบ้านผมเนี่ยอุ่นมากเนี่ยอุณหภูมิยัง20กว่าเลยครับและถ้าเกิดอยู่ข้างนอกเนี่ยประมาณราวๆ20ต้นๆครับผม
กลางคืนประมาณกี่องศานะอีกเที่ยวนึง
ประมาณ22องศาโดยประมาณนะครับนอกๆแต่ว่า
นะช่วงนี้
ใช่ครับนะเวลาช่วงนี้ครับผม
กลางคืนจริงๆเนี่ยถ้าหนาวจะจัดเนี่ย10กว่า
ใช่ครับ
บรรยากาศก็สวยนี่ท่านผู้ชมที่พามาดูเนี่ยใจน้องนัชนนท์ก็พาดูว่าเอ้ยนี่สวนผึ้งนะนอกจากว่ามีเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยดินเขาดีนะดินดีไหมเนี่ย
ที่นี่ดินดีครับผมแต่ว่าลักษณะของดินเนี่ยมันจะเป็นดินดีในระดับของสวนผึ้งนะครับก็คือเป็นลักษณะของดินปนทราย จะไม่ใช่พวกเป็นดินร่วนนะครับแต่ว่าพวกเนี้ยเราสามารถที่จะปรับปรุงดินได้เพราะว่าดูอย่างเนี่ยต้นไม้พวกเนี้ยเราเพิ่งจะลงไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับแล้วตอนเนี้ยมันโตดีมากเลยครับผม
โอ้โหเขียวขจีเลย
ใช่ครับ
นี่หลายคนบอกจริงหรือสวนผึ้งราชบุรี179ตารางวาแค่ 790,000 จริงหรือ จริงครับ <laughs> มาซื้อนะครับจริงครับวางจองนี่ก็คือประมาณสักเตรียมเงินมาสัก
70,000 บาทโดยประมาณ
70,000 กว่าบาทอะมาเตรียมมาจับมาจองกันให้เวลานานไหมสมมตินะพี่ถามแทนคนซื้อ
ครับผม ครับ ครับครับ
วันนี้พี่เป็นคนซื้อเนี่ยมาชมแล้วโอ้โหชอบอกชอบใจกลัวไม่ทันกลัวหมดเนี่ย
ครับผม ครับครับ
เตรียมเงินมาเลยสมมุติว่า
ครับ
790,000 ใช่ไหม
ครับผม
เตรียมเงินมา 79,000 10%
ครับ ครับผม ครับผม
แต่ทีเนี้ยเงินที่ยังไม่ครบสิสมมติเงินยังไม่ครบ
ครับ ครับ
ให้เวลานานไหมไปเตรียมเงินเตรียมทองมาก่อนโอน
ถ้าเป็นปกติเลยคืออย่างนี้ครับลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดจะซื้อใช่ไหมครับมาถึงปุ๊บเนี่ยดูแล้วชอบใจถ้าวันนั้นเราไม่ติดธุระอะไรก็สามารถที่จะโอนได้เลยแต่ถ้าลูกค้าที่อยากจะทำสัญญาวางมัดจำไว้ก่อนเนี่ยวางมัดจำ10%ส่วนที่เหลือจ่ายวันโอนระยะเวลาโอนก็คือว่า30วันนะครับเลือกโอนวันไหนก็ได้หรือลูกค้าบางท่านไม่สะดวกต้องเดินทางไปต่างประเทศต้องไปทำธุระจะนัดเป็น60วันก็ได้แล้วแต่คุยกันเลยครับ
ก็อยู่ที่ท่านเลย
ใช่ครับ
หรือพูดแปลไทยเป็นไทยคือว่าจะเข้าเงื่อนไขตรงที่ว่า 850,000 ก็ได้
ครับ
1 ปี
ครับ
1 ปีก็มันก็อยู่ในราคา 850,000ก็เหมือนราคาที่ปกติเป็นเงินผ่อนทั่วไป
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วแต่ว่าจะเอาสดจะเอาผ่อนแล้วกันเนาะอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนแต่ที่ดีที่สุดเนี่ยโทรมาหาน้องณัชนนท์เถอะ
ครับผม ครับ ครับ
อย่าเพิ่งไปเดาความหมายเอาเองเลยว่าต้องจะเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ให้โทรมาคุยก่อนว่าเอ๊ะมันได้ไหม
ครับ
ขาดเงินนิดๆหน่อยๆลองมาคุยกันได้อันนั้นก็จะได้สบายอกสบายใจกัน
ครับ
มาจับมาจองเนี่ยไม่ต้องกลัวนะท่านมาวางจองปุ๊บสมมุตินะ 79,000 เนี่ยทำสัญญา
ครับ
ไม่ได้เอาเงินมาวางแล้วกลับบ้านแล้วปุ๊บแล้วก็จับมือใครดมไม่ได้
ได้เห็นโฉนดแน่นอนครับครับ
แล้วถ้าบางคนน้องณัชนนท์
ครับ
เขาไม่เชื่อ
ครับผม
เลยว่าน้ำไม่ท่วมเขาไม่เชื่อยังไงเขาไม่เชื่อ
ครับ ครับผม
ทำยังไงได้บ้าง
ให้มาด้วยตนเองครับผมมาดูเราจะเข้าใจเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์ว่าที่ตรงด้านเนี่ยมันเป็นยังไงที่ตรงนี้เราไม่ได้เป็นแอ่งกระทะแต่ว่าเราเป็นเนินนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเรื่องของทิศทางของน้ำที่น้ำจะต้องไหลบ่ามาเพราะฉะนั้นคือเราปลอดภัยจากน้ำท่วมมากครับผม
เอาง่ายๆว่ามาพิสูจน์ด้วยสองขาสองตานะมาดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างเอาเขาเรียกไงว่ามาเท้าเดินดินนะตามองดาวตามองบรรยากาศซิว่ามันสวยไหมเนี่ยผู้ชมถ้าใครสวยเคาะจอเข้าใจสักหน่อยที่คนละสัก3 5 3ดวงไง3ดวง5ดวงเคาะมาเถอะนี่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 โอ้โหบรรยากาศตรงนี้นะน้องณัชนนท์
ครับ
บึงน้ำบ่อน้ำนี่สวยมากเลย น้ำตรงนี้นี่แสดงว่าใครซื้อตรงไหนไปเนี่ยนะแปลงไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะต้องทำอย่างนี้ได้
มันสามารถเก็บกักน้ำเอาไว้ได้นะครับผมแต่ทีนี้เราจะต้องดูว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราอยู่บนเนินสูงสุดเนี่ยครับอันเนี้ยเวลาที่จะได้น้ำเนี่ยน้ำมันน้อยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอเราเป็นเนินหลังเต่าลงมาใช่ไหมครับเราอยู่ช่วงจังหวะ slope เวลาที่ฝนตกมาเนี่ยมันก็สามารถจะเก็บกักน้ำเอาไว้ได้ครับ
พี่ถามหน่อยสิว่าน้ำตรงนี้ข้างหลังน้องณัชนนท์เนี่ยน้ำสวยๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
อุดมสมบูรณ์ขนาดเนี้ย
ครับ
น้ำมันมาจากไหน
อันนี้เป็นน้ำที่ไหลมาจากธรรมชาติเลยครับแล้วเราก็เก็บกักน้ำไว้ตรงด้านนี้พอสมมุติว่าพอถึงเวลาปุ๊บอะมันล้นบ่อใช่ไหมครับตรงด้านนั้นมันก็จะกระโดดข้ามถนนแล้วก็ลงไปข้างล่างอีกครับผมเพราะฉะนั้นคือน้ำมันจะไม่ท่วม
น้ำฝนเอาง่ายๆเรียกว่าน้ำฝน
ใช่ครับ
เลี้ยงปลาได้
ได้เลยครับสบายๆครับ
หรือเอาเรือมาพายนะโอ้โห นี่ใครมีครอบครัวใหญ่นะท่านผู้ชมนี่สวยไหมเขาเรียกว่ามาซื้อไว้ใช่ไหมวันหยุดนี่พาพ่อพาแม่พาเพื่อนนะเพื่อนฝูงมาสังสรรค์มาปาร์ตี้กันนะนี่ขุดบ่อขนาดนี้หรือจะเอาแปลงนี้ก็แล้วแต่นะมาขุดเขาเรียกว่าขุดบ่อเสร็จปุ๊บใช่ไหมเอาเรือมาพายเอ๊ะพี่ถามนิดนึงแปลงนี้หลายคนชอบนะเพราะว่ามันปลูกต้นไม้ไว้แล้วแล้วมันเป็นลักษณะคือสวยงามอย่างเงี้ยนะเข้ากับบรรยากาศสวนผึ้งแปลงนี้300เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม ครับ 358ตารางวาครับ
358ตารางวาถามเจาะจงเลยว่าแปลงนี้ราคาเท่าไหร่
ครับผม ถ้าแปลงนี้ผมสามารถคิดได้ในราคา1,490,000 บาทครับ
1.49 ล้าน
ใช่ครับผม
ได้อย่างนี้ไปเลย
ใช่ครับ
รวมค่าโอนรวมสักกระเบือยันเรือรบ
ใช่ครับ ครับผม
จบไปหมดเลย
ครับผม
และแปลงนี้กระซิบนิดนึงเข้าออกได้กี่ทางนะ
เข้าออกได้สองทางตรงเส้นถนนหลักก็ได้หรือว่าจะเข้าออกตรงเส้นของหมู่บ้านก็ได้ครับผม
แปลงนี้นะ
ใช่
บรรท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันสวยๆงามๆอย่างนี้แม่ผมชอบคนหนึ่งนะนี่น้องณัชนนท์ดูต้นไม้ใบหญ้าดิ
ครับ ครับเขียวเพราะอยู่ใกล้ๆกับริมน้
มันเย็นอ่ะมันมีความชุ่มชื้นมันมีความชุ่มฉ่ำ
ำครับ ครับผม ครับ
หายใจแบบยังไงอะสะดวกปอดเลยอะนะ
ครับผม
อ้าวนี่แปลงไหนก็สวยแล้วมาปลูกบ้านแถวนี้น้องณัชนนท์พี่ถามนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
สวนผึ้งนี่มลภาวะมีไหม
มลภาวะเหรอมีโอกาสมีบ้างครับจากเพื่อนบ้านรอบข้างอะไรอย่างนี้หมายถึงว่าในเขตของคนละโซนกันไม่ใช่โซนของสวนผึ้งเอง
อ๋อมันเป็นยังไงบ้างอธิบายเลยหน่อยสิ
ครับผม ก็เหมือนว่าอาจจะมีพวกควันบ้างเพราะว่ามันโดนกันทั่วประเทศใช่ไหมครับผม
มันมีบ้าง
ใช่ครับผม
เอาง่ายๆเลยว่าอยู่สวนผึ้งเนี่ยบรรยากาศมันดีนะแต่แถวรอบข้างเราเนี่ยไม่มีปัญหาพลภาวะเขาเรียกว่ามลภาวะเผานาเผาไร่ติดที่เราไม่มี
ครับ ครับผม ครับ
แต่อาจจะมาจากไกลๆมีบ้าง
ใช่ครับ
เราพูดไม่ได้โลกสวยแต่ท่านจะได้เผื่อใจไว้บ้างแต่ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรหรอกผมมันไม่ได้ขนาดนั้นลองมาชมดูนะลองมาเที่ยวดูนะมาซื้อแปลงนี้เนาะนะชนนท์มาเที่ยวมาดูเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ถ้าไม่ซื้อแปลงนี้ก็ถือว่ามาเที่ยว
ครับผม
มาขับรถชมกันอะไรกันนะเนาะ
จริงช่วงนี้เขามีงานคอนเสิร์ตด้วยครับมีดนตรีเทศกาลดนตรีหน้าหนาวอยู่ครับผม
ที่ไหนอะ
ที่สวนผึ้งเนี่ยครับผม
มีหรือยังเนี่ยมียัง
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มทยอยมีแล้วนะครับสามารถที่ไปเช็คตามเว็บไซต์ของสวนผึ้งได้เลยครับผม
อ้าว เอ๊ะพี่ถามนิดนึงสวนผึ้งเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่นะพี่ตั้งแต่เด็กนะเด็กยันโตเนี่ยคนก็บอกว่าอยากมาเที่ยวสวนผึ้งอยากมาเที่ยวสวนผึ้ง
ครับ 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 ครับ
สวนผึ้งเนี่ยมันมีอะไรดีมีอะไรดีนักหนา
คือสวนผึ้งเนี่ยมันจะมีช่วงฤดูที่เขาเรียกว่า high season ก็คือช่วงเนี้ยครับจะเริ่มเป็น high season ของสวนผึ้งอากาศมันจะเย็นครับแล้วยิ่งเป็นสมัยก่อนนะตอนนั้นอ่ะตอนที่โลกยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยครับอากาศมันหนาวมากแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยเราเห็นหมอกเนี่ยจะขึ้นอยู่ตามริมเขาเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวแล้วเขาก็ยังมีการจัดงานเทศกาลดนตรีมานั่งฟังเพลงท่ามกลางบรรยากาศของตอนกลางคืนอากาศเย็นๆมีน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอา
โอ้สบายมาก
ง่ายๆว่าจุดเด่นของสวนผึ้งคือธรรมชาติและบรรยากาศ
ครับ ใช่ครับ
นั่นคือจุดเด่นของเขาเลยที่ที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ละที่มันสวยเหมือนกันหมดแหละในประเทศไทยนะแต่มันแตกต่างกันแต่ความเอกลักษณ์ของสวนผึ้งจะเป็นลักษณะนั้นนะ
ครับ ครับผม ครับ
เอ๊ะอย่างนี้คนถามมาเยอะเลยผ่อนเดือนละเท่าไหร่ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ผ่อนเดือนละเท่าไหร่พูดง่ายๆอย่าไปจำเลยว่าผ่อนเดือนเท่าไหร่จำอย่างเดียวเบอร์น้องณชนนท์โทรมาถามเธอเพราะเงื่อนไขมันไม่เหมือนกันพี่ถามเพื่อ
ครับ ครับ
ทวนอีกนิดเดียว
ครับ
179 ตารางวาสวนผึ้งราชบุรีสด 790,000 แต่ถ้าผ่อนเนี่ยถึง36
ครับ
งวด
ครับ
วางจองวางดาวเนี่ยให้โทรมาถามน้องณชนนท์
ครับ
นะเบอร์อะไรขออีกเที่ยวสิ
092 263 5563 ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปดูเงื่อนไขเดี๋ยวจะจำผิดจำถูกนะเบอร์น้องณัชนนท์นะ
ครับ
ผมบอกเองก็ได้นะครับ 092 263 5563 พี่ถามต่อตอนแรกถามไปแล้วแต่บางคนอาจจะยังงงอยู่เครดิตบูโรไม่เช็ค
ไม่เช็คครับ
statement ไม่เช็ค
ไม่เช็คครับ
ภาระหนี้สินธนาคารไม่เช็ค
ไม่เช็คครับ
ผ่อนตรงกับโครงการ
ใช่เพราะว่าผ่อนตรงกับโครงการขอแค่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามีความสามารถในการที่ว่าผ่อนจ่ายไหวอย่างเงี้ยครับเราก็เปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถที่จะมาเป็นเจ้าของได้ครับ
พี่ถามต่ออีกอย่างเงี้ยคนแบบว่าโอ้โหฉันอยากจะกู้ซื้อบ้านอ่ะอยากจะบุกบ้านอ่ะไม่อยากแบบซื้อเปล่า
โอ้ ยินดีเลยครับผม
กู้ธนาคารได้ไหม
ได้ครับก็คือเอามาดูที่ดินหลังจากดูที่ดินเรา